สวัสดีค่ะ วันนี้ก็
ทิ้งกันง่ายๆเป็นน้องเป็นไม้ไอ
พามาดูนะคะตัดเล็บขบนะคะที่ร้านนะคะ ทำตั้งแต่ผมแตกปลาย
ติม แวะมาส่งยิ้ม
ยันเล็บขบนะคะ
ตัวหัวใจให้
เล็บ
มีความหวัง
ก็มีความสำคัญนะคะ ไม่ต่างอะไรจากเส้นผม
ไหนว่าหาเจอตั้งใจที่สุดจะหยุดที่นางเชื่อเสียจนฝันค้างเมื่อรักจางโดนขว้างทิ้งใจ
นะคะ ถ้าหากว่า เล็บขบ เราก็เดินไม่ได้นะคะ เป็นช่างนะคะ เราจะไม่รังเกียจลูกค้า
พ บกันใหม่ๆอายเป็นคนเริ่มเข้ามา
ก่อนที่เราจะตัดเล็บขบให้ลูกค้า เราจะต้องแช่น้ำยานะคะ ฆ่าเชื้อโรคนะคะ
ทุกช่วงโทรหา
ประมาณครึ่งชั่วโมง
วันทั้งวันออดอ่อนออนไล
อุปกรณ์ทุกชนิดผ่านการอบ sterile และ
น์
ผ่านการ
น่า
ฆ่าเชื้อนะคะ
อัศจรรย์เมื่อคราวจะหยุด
สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ก็ช่าง
ช่างตัดก็
ง่ายได้ ดูดไอติม
ใจเย็นมือเบา
หมดไป
และใจดีนะคะ
ก็โยนไม้ทิ้งได้
ใครเป็นเล็บขบปรึกษาได้นะคะสวัสดีค่ะ
ง่ายครั บ